มาจ้าพี่น้อง เบิ่งเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาจ้ะ โอ้ย เบิ่งแล้วก็คิดฮอดสมัยเด็กสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะจ้า เบิ่งติล่ะจ้ะ สมัยตอนเด็กน้อยนั้นเจี๊ยบอะ ยังถอนกล้าดำนากับพ่ออยู่เลยจ้ะ บ้านบ้านเจี๊ยบแต่ก่อนหั้นก็อยู่คูเมืองจ้ะ ตอนนี้แต่งงานก็มาอยู่กับผัวอยู่นางรองมาอยู่กับแม่ย่าจ้ะ เห็นนาข้าวก็คิดฮอดบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเรา เด็กน้อยซุมื้อนี้บ่รู้จักฮอดดำนาแล้วจ้ะพี่น้อง ก็เลยหวนให้คิดฮอดสมัยตอนเป็นเด็กน้อย คิดคือกันบ่เจี๊ยบคิดคือกันกับเจี๊ยบบ่จ้า สมัยตอนเป็นเด็กน้อยพ่อเพิ่นพาหว่านกล้า ถอนกล้า ดำนา ม่วนหลายหลายจ้ะ ถึงฤดูเกี่ยวข้าวก็ได้ลงแขกเกี่ยวข้าวนำหมู่เพิ่น ก็ม่วน เพราะว่าคนหลายลงกันนี่มากันหลายคักจ้ะ มีหมู่ก็พาหมู่มา บ้าน เคียงข้างญาติพี่น้องก็มาซอยกันมาตุ้มกัน ซอยกันมาเกี่ยวข้าวลงแขกกันจ้ะ ม่วนหลายแต่ซุมื้อนี้หาเบิ่งยากจ้ะ ซุมื้อนี้ก็มีแต่รถเกี่ยวเนาะจ้ะ อืม บรรยากาศที่สิเห็นแบบว่าพากันลงแขก มาเกี่ยวข้าวนำกัน พอตกเที่ยงก็มานั่งซุมกันกินข้าวปลาเผาปลาย่างส้มตำแซ่บหลายหลายจ้ะ แต่ซุมื้อนี้หาเบิ่งยากแล้วจ้า คลิปนี้เจี๊ยบฝากความทรงจำในวัยเด็ก ฝากติดตามเจี๊ยบแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า